สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนนะคะ สวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ประเทศไทยและสวัสดีคนไทยทุกคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันค่ะ และสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้ก็เข้าสู่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีนะคะ เป็นช่วงเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ ดังนั้นวันนี้แม่หมอก็จะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ท่านที่เกิดในราศีเมถุนในที่นี้ ที่มาดูดวงชะตากับแม่หมอนี้ให้เข้าใจว่าอย่างนี้นะคะ คือท่านที่เกิดราศีเมถุนนี้คือคนที่เกิดระหว่าง วันที่ สิบหก มิถุนาไปจนถึงวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนะคะ ไม่ว่าท่านจะเกิดคศอะไรเกิดพศอะไรก็ตามนะคะ จะต้องเกิดอยู่ในช่วงที่แม่หมอกำหนดนี้นะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาจากแม่หมอนี้ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ แม่หมอจะอิงจากไพ่ยิปซีจะยึดถือไพ่ยิปซีนี้เป็นหลักในการทำนายโชคชะตาราศีนะคะ โดยใส่ครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นำพาให้มาทำนายได้ถูกต้องแม่นยำจะหมังนะคะ แม่หมอจะไม่ได้อิงดวงดาวนะคะ ไม่ได้อิงดวงดาว ไม่ได้อิงเวลาตกฟาก ไม่ได้อิงลัคนาใดๆนะคะ แม่หมอจะอิงเฉพาะวันที่เกิดกับเดือนที่เกิดตามที่แม่หมอกำหนดไว้นี้เท่านั้นนะคะ ท่านไม่ต้องสับสนนะคะ โอเค เมื่อท่านเข้าใจดีแล้ว เรามาตรวจเช็คดูสถานการณ์คนที่เกิดในราศีเมถุนนะคะ ภายในเดือนธันวาคมนี้เป็นอย่างไรนะคะ เรามาตรวจดูกัน เรามาดูคนที่เกิดราศีเมถุนในช่วงเดือนนี้เดือนธันวานี้ ดูสถานการณ์ทั่วๆไปแล้วนะคะ เจ้าชะตานี้ดวง จะต้องเป็นอย่างนี้นะคะ คือดวงมันโดดเด่นเรื่องการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะ นั่นก็หมายความว่าช่วงเดือนธันวาคมนี้ ท่านจะไม่ได้อยู่ในที่เดิมๆ ท่านไม่ได้อยู่ที่เดิมๆ หรือว่า คือท่านจะต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงใหม่ เปลี่ยนแปลงปรับปรุงใหม่ เพื่อเป็นการเสริม สร้างให้บารมีมันดีขึ้น เพื่อที่จะทำให้ฮวงจุ้ยมันดีขึ้น นั่นก็คือท่านมาปรับปรุง ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงใหม่อย่างเช่น หิ้งพระของท่านอยู่ทางทิศนี้ ท่านก็หันมาทางทิศนี้ แต่ยกเว้นทิศตะวันตกอย่าหันหน้าไปนะคะ หรือว่าท่านตกแต่งบ้าน โทนสีนี้ พอมาเดือนธันวาก็เปลี่ยนโทนสีใหม่นะคะ ปรับปรุงใหม่ หรือท่านทำธุรกิจอะไรก็ตาม ท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องนี้ บางทีท่านก็เอาธุรกิจอย่างอื่นมาเสริมเพื่อให้เกิดความดีอะไรประมาณนี้ หรือแม้กระทั่งเวลานอนห้องนอนอ่าที่หลับที่นอน การหันหัวที่นอน หันหัวเตียง ก็หันให้ถูกที่ถูกทาง อย่าหันทางทิศตะวันตกนะคะ ก็คือนอกจากนั้นก็มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งนิสัยทั้งตัวเราด้วย หากคนที่เคยขี้เกียจ <laughs> มาช่วงเดือนธันวานี้ก็ขอให้ทุกคนนี้เริ่มขมักเขม้นเริ่มขยันขันแข็ง เริ่ม ขยันขันแข็งมากๆนะคะ แล้วมันจะประสบความสำเร็จดีมากๆนะคะ นั่นแหละก็คือเปลี่ยนจากสิ่งที่ไม่ดีมาสู่สิ่งที่ดี หรืออีกในหนึ่งมันก็อาจจะมีบ้างเล็กน้อยในสิ่งสิ่งที่ไม่ดีก็คือ หมายความว่าบางคนที่ผ่านมาหากแม้นว่าเรื่องอะไรที่เคยดีมา พอมาสู่เดือนธันวาก็อาจจะมีอุปสรรคเพียงเล็กน้อยนะคะ หรือที่ผ่านมามีเรื่องไม่ดี พอมาเดือนธันวานี้เมื่อเราปรับปรุงใหม่แล้วมันก็จะดีนะคะ หรือบางท่านก็ให้โยกย้ายไปอยู่ที่ใหม่แล้วจะดี เดินทางไปนี่มานั่นแล้วจะดีนะคะ โชคลาภมันจะเกิดจากการเดินทางอะไรประมาณนี้นะคะ โอเค นี่คือสภาพทั่วไปดวงโดดเด่นในลักษณะนี้นะคะ ต่อไปเรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาด้านการงานหรือการเรียนนะคะ ด้านการงานหรือการเรียนช่วงเดือนธันวาคมนี้ ดวงของท่าน ที่เกิดราศี เมถุนนี้ดีมากๆเลยนะคะ ธุรกิจการงานดีมากเลยงานสร้างเงินเงินสร้างงานนะคะ ท่านได้เป็นปลื้ม แม้กระทั่งนักและนักศึกษาก็เหมือนกันนะคะ ช่วงนักศึกษาในระหว่างการศึกษาเล่าเรียนในช่วงเดือนธันวานี้ หากแม้มีการสอบอะไรก็แล้วแต่นะคะ เป็นท่านสามารถสอบผ่านแน่นอน หรือหากท่านที่เรียนจบแล้ว ต้องการไปสมัครสอบเข้าทำงานสอบเรียนต่ออะไรก็ตาม เป็นช่วงที่ท่านสอบผ่านฉลุยแน่นอนเลยนะคะ ท่านจะทำอะไรคาดหวังอะไรเรื่องอะไรนะคะ ได้ประสบความสำเร็จดีเยี่ยมเลยนะคะ ช่วงเดือนธันวา ไม่ว่าท่านจะทำงานบริษัทองค์กรห้างร้านอันใดก็ตามนะคะ ช่วงระหว่างเดือนธันวานี้หากแม้นมีการแข่งขันอะไรกันก็แล้วแต่นะคะ ท่านสามารถที่จะเอาชนะด้านธุรกิจการงานของท่านได้ดีเลยนะคะ ท่านต้องการที่จะพัฒนาให้การงานมันได้ก้าวหน้าก้าวไกลได้ดั่งใจดั่งหวังตามเป้าหมายที่วางไว้ ท่านจะประสบความสำเร็จท่านจะได้เห็นผลงานท่านดีมากเลยนะคะ เจ้าหน้าที่พนักงานในองค์กรต้องการอยาก ได้มีขั้นตำแหน่งที่ดีขึ้นได้เงินเดือนที่คือดีขึ้น พอมาจังหวะเดือนธันวานี้ท่านก็จะประสบความสำเร็จนะคะ ท่านก็จะประสบความสำเร็จมีเงินมากมายเข้ามามีเงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ได้เป็นปลื้มแห่งความสำเร็จเลยแหละ นี่มาดูด้านธุรกิจส่วนตัวนะคะ ท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรก็ตามนะคะ ช่วงจังหวะเดือนธันวานี้เหมือนบุญหนุนนำท่านเลยนะคะ ดวงชะตาของท่านมันเริ่มพุ่งดีมากๆในด้านการงานนะคะ อาชีพอะไรงานมันก็ดีหมดทั้งนั้นเลย เป็นช่วงจังหวะดวงดีมันดีไปทุกเรื่องแหละ จากที่ผ่านมาอาจจะยังไม่มีชื่อเสียงมาก พอมาจังหวะเดือนธันวานี้ท่านก็จะมีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนรู้จักทำรู้จักธุรกิจของท่าน รู้จักตัวของท่านดีมากๆเลยนะคะ ดังนั้นแม่หมอขอแนะว่าช่วงเดือนธันวานี้เป็นช่วงจังหวะโอกาสดีนาทีทอง ในการที่จะสร้างงานสร้างอาชีพ ขอให้ท่านพยายามขยัน ขยันนะเร่งขวนขวายมันมันเพียรภาวนา ขยันขันแข็งเข้าไว้ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราจะต้องกอบโกยเอาเงินเอาทองจากการงานของเรานะคะ ดังนั้นด้านธุรกิจการงานในในการเงินของท่านนี่มันก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะคะ งานดี เงินมันก็ดี แต่ทีนี้ว่าแม่หมอจะมา แยกเจาะด้านการเงินนะคะ ทีนี้แต่ถ้าเป็นด้านการเงินโดยตรงแล้ว ตามดวง คือการเงินมันยังไม่ราบรื่น แต่ที่แม่หมอบอกว่าการเงินมันดี งานสร้างเงินเงินสร้างงานมันดี มันดีก็จริง แต่ที่มันไม่ราบรื่นนั้นก็หมายความว่า ช่วงเดือนธันวานี้ ท่านมีไอเดียใหม่ๆ เมื่อท่านมีธุรกิจการงานที่มันได้ดั่งใจดั่งหวังเป็นปลื้มประสบความสำเร็จในไอเดียของท่านดังนั้น ท่านก็ต้องการที่จะขยับขยาย ต้องการที่จะขยับขยายให้มันได้ใหญ่โตเติบโตขึ้น ดังนั้นการเงินมันก็เลยมีปัญหานิดหนึ่งตรงที่ว่าท่านจะต้องมีรายการจับจ่ายใช้สอยเงินเยอะนะคะ ท่านต้องมีการทุ่มเทลงทุนมากมายเพื่อที่จะขยับขยายให้การงานของท่านนี้ไปได้ดีถึงจุดเป้าหมาย ท่านจึงมีเกณฑ์ว่าได้ลงทุนมากเลยดังนั้น การเงินที่มีมากมายอยู่ ที่มันไม่ราบรื่นไม่ได้เก็บไม่ได้ออมมาก ก็เพราะว่า ท่านต้องไปหมดเงินกับในการลงทุนนะคะ แต่ท่านไม่ต้องกังวล เมื่อท่านลงทุนทำธุรกิจอันใดก็แล้วแต่นะคะ ในช่วงเดือนธันวานี้ ท่านจะประสบความสำเร็จในผลงานของท่านดีเยี่ยมเลยนะคะ ขอให้ท่านจำไว้เลยนะคะ ท่านก็จะเป็นทุกข์บ้างเล็กน้อย บางครั้งท่านอาจจะมีความคิดทุกข์กังวลในใจเหมือนกันแหละว่า เออลงทุนไปนี้มันผลตอบแทนมันจะได้กำไรกำไรมากไหมท่านก็จะคิดบวกคิดลบอยู่นั่นแหละ แต่ไม่เป็นไร เพราะตามดวงชะตาของท่าน ท่านลงทุนมาก ท่านก็ได้ผลตอบแทนมากนะคะ โอเค ด้านการงาน การเงินก็จบไปแล้ว ต่อไปมาดูเรื่องแห่งความรักนะคะ แม่หมอจะแยกความรักเป็นสองอย่างนะคะ หนึ่งความรักสำหรับคนโสด สองความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนโสดก่อนนะคะ คนโสดหมายถึงคนโสดคนซิงเกิลที่ยังไม่มีรักใดๆเข้ามานะคะ ดังนั้นมาสู่เดือนธันวาเป็นเดือนสุดท้ายแห่งปีนี้ ดวงชะตาของท่านดีมากๆเลย ดวงชะตามันหมุนโชคลาภแห่งความรักมาสู่ตัวท่านแห่งความสำเร็จนะคะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ตัวท่านนี้ มีความสวยสดงดงามมีเสน่หาหมุนเวียนอยู่ในตัวดีมากๆเลย มีเสน่หาแพรวพราวไปทั้งตัว หรือท่านชายก็มีเสน่หามากเนื้อหอมมากนะคะ เป็นช่วงจังหวะที่ความรักดีมากๆเลยนะคะ ท่านที่ยังไม่มีใครมารักมาชอบ ดังนั้นพอมาเดือนธันวานี้ ก็จะมีคนมารักมาชอบเยอะเลย จะมีคนมาขายขนมจีบท่านเลย และเป็นช่วงเดือนที่ท่านสามารถที่จะเลือก เลือกความรักที่ดีๆได้ดั่งใจดั่งหวังนะคะ เพราะว่าคนที่มารักมาชอบท่านในช่วงเดือนธันวานี้ ท่านจะได้เป็นปลื้มเลยจะได้ดั่งใจดั่งหวังมากเลยนะคะ ความหวังของท่านอยากได้แบบไหน อยากให้ได้ความรักแบบไหน มันก็จะทำให้ท่านนี้ได้สำเร็จและสมหวังดั่งที่ใจปรารถนาจินตนาการไว้นะคะ ท่านจะได้พบคู่ที่ดีนะคะ ท่านจะได้พบคนที่ดี เอาความรักที่ดีงามมาสู่ตัวท่านนะคะ คนที่มารักมาชอบท่านนั้น ก็มีคุณสมบัติดีทั้งภายนอกภายในนะคะ เป็นความรักที่เอายั่งยืน เอาความยั่งยืนมาสู่ตัวท่านนะคะ และคนโสดที่มีความรักมาก่อนหน้านี้นะคะ พอมาถึงจังหวะเดือนธันวานี้ ด้านความรักความผูกสัมพันธ์ ที่เคยศึกษานิสัยใจคอศึกษาอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาแล้ว พอมาถึงจังหวะเดือนธันวานี้ความรักมันเริ่มสุกงอมแล้วนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจมีความมั่นคงในจิตใจแล้วในการประพฤติปฏิบัติของคู่ของตัวเอง ดังนั้นมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วนะคะ ถึงจุดอิ่มตัวมันสุกงอมดีแล้ว ท่านสามารถที่จะตัดสินใจสละโสดได้เลยนะคะ หากท่านปรารถนาที่จะแต่งงานให้คนรักมาแต่งงานมามั่นหมาย ทำมงคลอันใดก็แล้วแต่ในการครองเรือน ท่านสามารถทำได้สำเร็จโดยไม่มีปัญหาอันใดไม่มีอุปสรรคขัดขวางอันใดเลยนะ เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ท่านนี้ได้เป็นปลื้มมากๆบุญกุศลหนุนนำท่านมากเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้ และช่วงเดือนธันวานี้ก็เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ว่า เป็นช่วงเดือนที่มีเทศกาลมากมายหลายสิ่งหลายอย่าง และก็เป็นช่วงจังหวะเดือนที่ จะต้องมีการสังสรรค์เฮฮาเป็นเดือนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ เป็นเดือนที่เราจะต้องมีการ เดินทางไปพบปะผู้คนเพื่อนฝูงเดินทางไปพบปะญาติพี่น้องไปท่องเที่ยวไปทำบุญต่างๆเพื่อเสริมบุญบารมีให้ตัวเรานี้ ได้ชีวิตที่ดีขึ้นได้แสงสว่างที่ดีขึ้นเพื่อต้อนรับปีใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ดังนั้น ท่านที่มีความรักในช่วงเดือนนี้ที่แม่หมอบอกว่าดีคนโสดเนี่ย ดีมากจริงๆนะมีความสวีทหวานพากันไปกินไปท่องเที่ยวเฮฮาวางโครงการอะไรกันไว้ก็สำเร็จสมหวังนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับคู่รักด้วยนะคะหรือท่านที่เป็นโสดก็ได้ความรักที่ดีงามเข้ามานะคะคนที่มารักมาชอบท่านนั้นก็เป็นคนดี มีศีลธรรมมี ฐานะดีนะคะมีชาติตระกูลดีอะไรอย่างนี้ท่านเป็นปลื้มมือมันได้ดังที่ท่านจินตนาการไว้ทุกอย่างเลย ต่อไปเรามาดูความรัก สำหรับคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักสำหรับคนที่มีคู่ นั่นก็หมายถึงคนที่เคยแต่งงานไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนหรือไม่ได้จดทะเบียนก็ตามมาอยู่รวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามนี่ถือเป็นความรักสำหรับคนที่มีคู่นะคะ ทีนี้ความรักของคนที่มีคู่ ในช่วงเดือนธันวานี้ถามว่า มันโอเคไหมมันจะสวีทหวานกันไหมเป็นช่วงเดือนส่งท้ายปีเก่าจะมีความสวีทกันไหมสุขสันต์หรรษากันดีไหมในความผูกสัมพันธ์ ทีนี้ว่าความรักจริงๆแล้วมันก็ดีดีแบบมั่นคงเพราะเราอาจจะอยู่กินด้วยกันมันมาเนิ่นนานเป็นความรักที่ดีมีการเข้าอกเข้าใจกันไว้เนื้อเชื่อใจกัน มาตลอดพอมาเดือนนี้ ดังนั้นท่านก็คิดเหมือนว่ามัน ท่านต้องตั้งหน้าตั้งตาสร้างงานสร้างเงิน เพื่อที่จะพัฒนาให้ครอบครัวนี้มันได้ดีขึ้น ประสบความสำเร็จในด้านครอบครัวให้อยู่ดีกินดีมั่งมีสีสุขอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นบางทีก็เลยลืมถึงความ เล็กปัญหาเพียงเล็กๆน้อยๆในการสวีทหวานกันนะคะก็ว่า ตัวท่านจะสวีทหวานกันเหมือนแต่แรกๆนะแต่พออยู่กันนานมันก็ความสวีทหวานนั้นลดลงดังนั้นปัญหามันก็เลยเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆกับภรรยาหรือกับสามีบางครั้งภรรยาหรือสามีบางครั้ง ก็เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกับคู่ครองของตัวเอง เพราะว่าดูเหมือนว่าเขาไม่ใส่ใจเราไม่ให้เกียรติเราไม่เห็นคุณค่าคุณงามความดีของเรานี่คือเราคิดไปเองนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยทั้งภรรยาและสามีต่างก็ให้ความรักความสำคัญให้เกียรติกันดีอยู่เพียงแต่ว่าไม่ได้แสดงออกเพราะถือว่ามันมั่นคงดีแล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่ท่านกังวลนี้มันจะเกิดขึ้นแค่ช่วงต้นต้นเดือนไปถึงกลางเดือนเท่านั้นเอง แต่พอไปถึงไปปลายเดือนหรือวันที่ยี่สิบห้าเป็นต้นไปอะไรนี้หรือว่าเอาเป็นว่าช่วงกลางเดือนธันวานี่แหละ ช่วงนั้นความรักความผูกสัมพันธ์ถึงจะเริ่มเข้ามาดีจะได้ดั่งใจดั่งหวังมีการไปกินไปเที่ยวไปสังสรรค์เฮฮากันเพราะเป็นช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่จากนั้นแหละชีวิตคู่ของท่านจะ สดใสราบรื่นดีมากๆเลยนะคะ อันนี้สำหรับความรักก็จบไปต่อไปเรามาดูเรื่องเคราะห์นะคะ ท่านที่เกิดในราศี เมถุน ภายในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ดวงชะตาของท่านไม่ค่อยจะ ดีสักเท่าไหร่ในด้านเคราะห์นะคะ นั่นก็หมายความว่า มันเป็นช่วงที่ ท่านจะมีสิ่งที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เข้ามาสู่ชีวิตของท่าน มันเป็นช่วงจังหวะดวงท่านที่จะมีเคราะห์อยู่สักหน่อย เคราะห์ในที่นี้ก็หมายความว่า อาจจะมีผู้คนทั้งหลายจะเป็นคนรู้จักกันหรือไม่รู้จักกันก็ได้ เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องในตัวของท่าน อาจจะเห็นท่านได้ดิบได้ดีอะไรอย่างนี้ก็เกิดความอิจฉาริษยา หรือว่าไม่ถูกตาต้องใจเขม่นตัวท่านอะไรอย่างนี้ขอให้ท่านระมัดระวังจะคบ จะคบกับใครจะสมาคมกับใครขอให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะบางทีมันอาจจะเกิดการมีอิจฉาริษยากันอาจจะมาหาเรื่องหาความใส่ท่านหรือมาพูดจาถากถางให้ท่านนี้ต้องเจ็บปวดทั้งใจและกายนะคะให้ระมัดระวังผู้คนให้มากๆหากเราดูแล้วเรามีเซนส์ของเราอยู่หากใครดูแล้วดูไม่เป็นสิริมงคลกับเราแล้ว ขอพยายามให้หลีกเลี่ยงนะคะพยายามให้หลีกเลี่ยงพยายามอย่าหัวร้อนหากใครพูดจาอะไรให้เย็นเย็นเย็นพยายามให้สวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ขอพรให้บุญกุศลปกปักรักษาคุ้มครองนะคะพยันอันตรายหมู่มารร้ายใดๆก็จะไม่สามารถที่จะมา ทำร้ายตัวเราได้บุญกุศลท่านแหละที่จะทำลายล้าง พวกคิดไม่ดีกับเรานะคะใครคิดไม่ดีกับเราก็จะพ่ายแพ้ไปด้วยบุญกุศลนะคะ นี่แหละคือข้อของท่านแต่ว่าข้อด้านสุขภาพ สุขภาพยังแข็งแรงดีนะคะ ก็เป็นว่าให้ระมัดระวังแข็งแรงดีอยู่แต่ว่า แต่ว่าก็จะมีบางคนนะคะที่ยังมีอาอาการเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นโรคประจำตัวอย่างนี้ สิ่งหนึ่งที่แม่หมอให้ระวังนั้นก็คือท่านที่มีโรคประจำตัว บางครั้ง ในช่วงเดือนธันวานี้ มันเป็นจังหวะที่ดวงของท่านอาจจะ มีเกณฑ์ว่า โรคภัยที่เป็นอยู่มีเกณฑ์ว่ามันจะหนักขึ้นอยู่สักหน่อย อาจจะต้องมีได้ผ่าตัดอะไรประมาณนี้นะคะผ่าตัดเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงเดือนธันวานี้เป็นช่วงดวงของท่านมันเปลี่ยนแปลงที่แม่หมอพูดแต่แรกนั่นแหละว่าเป็นจังหวะดวงของท่านที่เปลี่ยนแปลงนะคะจากบางคนที่เคยดีมาสู่เดือน ธันวานี้มันอาจเปลี่ยนแปลงไปสู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์เป็นกังวล หรือว่าท่านที่เคยผ่านมาเป็นทุกข์กังวลพอมาสู่เดือนนี้มันก็จะดีอย่างเช่นท่านที่ป่วยประจำตัวอยู่หากท่านที่เคยป่วยหนักๆในโรคใดโรคหนึ่งอยู่ท่านยังกังวลอยู่ ว่ามันจะ <coughs> หายดีหรือไม่หายดีอะไรประมาณนี้ ดังนั้นมันก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอาจจะมีการผ่าตัดเพื่อไปสู่สิ่งที่ดีให้อาการนั้นมันหายเป็นปกติดีนี่แหละคือการเปลี่ยนแปลงใหม่นะคะ และเปลี่ยนชีวิตใหม่ให้ได้ดีขึ้นนะคะ และก็ ขอให้ท่านนี้ปรับปรุงทุกสิ่งทุกอย่างอย่างแม่หมอบอกแล้วว่าเรื่องการโยกย้าย อะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะให้เปลี่ยนแปลงย้ายไปหมดเลยเพื่อ ที่จะได้สิ่งที่ดีๆเข้ามาเป็นสิริมงคลกับเรานะคะ นั่นแหละ ก็สำหรับคนเกิดราศี เมถุน แม่หมอก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ ขอให้ท่านหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลนะคะเดือนสุดท้ายแห่งปีไปสร้างบุญบารมีเอาไว้นะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองในปีหน้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราจะได้ประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องนะคะจะได้มั่งมีสีสุขมั่งคั่งร่ำรวยนะคะโอเค ก่อนจากกัน ช่วยกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตาครั้งนี้นะคะแม่หมอดูเป็นภาพรวมนะคะไม่ได้เจาะดูดวงชะตาของคนใดคนหนึ่งนะคะ ความแม่นยำมันจะเกิดกับคนหมู่มากนะคะแม่หมอจะยึดเอาคนหมู่มากในความแม่นยำความไม่แม่นยำจะเกิดกับคนหมู่น้อยนะคะขอให้ท่านเข้าใจนะคะ แต่หากท่านต้องการที่จะ ดูให้เกิดความขลังความฉมังความแม่นยำโดยส่วนตัวท่านแล้วให้มาดูดวงชะตากับแม่หมอที่บ้านนี้นะคะ เพราะว่าแม่หมอจะเอาวันเดือนปีเกิดของท่านนี้มาตรวจดูดวงชะตากับไพ่ยิปซีแล้วท่านก็จะสามารถเลือกไพ่ยิปซีได้ด้วยตัวของท่านเองนะคะ แล้วความแม่นยำมันจะเกิดฉมังนักหรือหากท่านไม่สะดวกมาดูที่บ้าน เราก็ดูกันทางออนไลน์ก็ได้นะคะท่านที่อยู่ต่างจังหวัดท่านที่อยู่ ที่ไกลๆหรือท่านที่อยู่ต่างประเทศนะคะคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศหรือไปสร้างหลักปักฐานอยู่ที่ต่างประเทศก็สามารถดูดวงชะตากับแม่หมอได้นะคะโดยดูทางออนไลน์นะคะ ท่านก็สามารถที่จะเลือกไพ่ได้ด้วยตัวของท่านเองเช่นกันนะคะเพราะท่านจะสามารถสื่อสารกับครูบาที่นี่ได้แล้วจะเป็นดวงแห่งความแม่นยำของท่านโดยจริงนะคะไม่ว่าท่านจะอยู่มุมไหนของโลกก็ตาม เราสามารถดูกันได้ทางออนไลน์นะคะ โอเค ขอให้ท่านทุกคนจงโชคดีนะคะ แม่หมอก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เกิดในราศี เมถุนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ โอเค บ๊ายบาย